badminton หญิง รายการสิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ สนุกมาก เอาจริงคือมัน มันสนุกตรงที่การแข่งขันรอบนี้ ในรอบ แปด คนสุดท้าย มีไทยเข้าไป สาม คนเนาะ แล้วไทยเจอกันเองคือน้องเมย์จะเจอกับน้องน้องครีมพรุ่งนี้บ่ายสอง เออ แล้วญี่ปุ่น อายา โอโฮริกับโนซุมิก็จะเจอกันเองพรุ่งนี้นะครับ ส่วนน้องเมย์ซ้ายจะเจอกับสาว อ่า ไต้หวัน ถือว่าแบบสบายสุดละ สายบนนี่คือจะสายหนักหน่อย เพราะว่าน้องเมย์ก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งของไทย ส่วนน้องครีมก็ ก็เป็นตัวท็อปของไทย ส่วนอายากับโนซุมินี่คือสนุกมาก เพราะว่าสองคนนี้กำลังแย่งตั๋ว Olympic กัน เออ ถ้าใครชนะในพรุ่งนี้อาจจะแถมด้วยตั๋ว Olympic คือตอนนี้อายะคะแนนนำโนซุมิอยู่ แต่ก็นำไม่เยอะเนาะหมายถึงว่าคะแนน Olympic นะครับนำไออ่าโนซุมิอยู่ แต่ว่ายังนำไม่เยอะ แต่ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาว่าใครจะได้เข้าไปเล่นสี่คนสุดท้ายในรายการนี้ และมีโอกาสที่จะได้ตั๋ว Olympic ด้วย ดังนั้นหญิงเดี่ยวพรุ่งนี้น่าติดตามมากนะครับ ส่วนไทยนะครับ น้องเมย์รัชนกได้ไปแน่นอนและ Olympic อ่ะ แต่ว่าอีกคนนึงก็คือเป็นการแย่งตั๋วกันระหว่างน้องครีมบุษยนันท์กับน้องเมซ้ายนะครับ อ่า ซึ่งครีมดันมันเจอเมย์ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้นะครับ เมย์ชนะ ครีม ข้อดีคือเมย์จะสามารถทะลุเข้าไปเป็นมือวางอันดับแปดของรายการ Olympic สองพันยี่สิบสี่ ทันที ก็คือจะจะคะแนนแซงอ่าคิมกาอึนกับอ่าเจ๊เจ๊เจ๊ของอเมริกาเจ๊ไปหวานชื่อไปหวานนะจำจำชื่อไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่แปดกับที่เก้าเออแล้วเออเขาอยู่ที่เก้ากับอืมอยู่ที่แปดกับที่เก้าเราอยู่ที่สิบหรือถ้าน้องถ้าน้องเมย์ชนะ โอกาสที่จะแซงขึ้นไป ก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับน้องเมย์ส่วนน้องครีม ถ้าพรุ่งนี้ชนะ โอกาสที่จะไปแย่งตั๋วกับน้องเมย์ซ้าย น้องเมย์อีกคนหนึ่งที่อยู่สายล่างนะครับ อืม สุภธิดาเกียรติทองค่ะ อีกคนเนี้ย ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้โควต้าน้องน้องน้องเมย์ซ้ายได้ไปอยู่ ถ้าน้องครีมชนะก็มีโอกาสที่จะคะแนนตีตื้นขึ้นมา ก็เรียกได้ว่าไฮไลท์อยู่ที่ยิงเดี่ยวนะครับกับรายการศิริวัณณวรีนะครับ ส่วนชายเดี่ยวไทยตกรอบไปหมดแล้วนะครับ ชายคู่เข้ารอบไปสองคน แล้วก็คู่ผสมก็เข้ารอบไปนะครับยิงเดี่ยวเข้ารอบไปหนึ่งคู่ครับ ก็คือคู่น้องอ่ามูนาอานาก็ เราลุ้นว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าก็ ดูครับพรุ่งนี้ติดตามเชียร์ไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครดีเนาะคือก็อยากให้เมย์ชนะ อยากให้เมย์ชนะเพื่อที่จะได้เป็นมือวางแบบหนึ่งถึงแปดของรายการ Olympic แต่ก็อยากให้ครีมชนะเพื่อที่จะได้ลุ้นตั๋ว Olympic แข่งกับน้องเมย์สุภนิดาเกตทองต่อไปเออสนุกดีสนุกดีใครที่ชอบดู badminton ก็ตามเชียร์ตามดูกันนะครับว่า ใครจะได้ตั๋วกันแน่ปีนี้อืมสนุกดี ฝั่งสาวญี่ปุ่นก็คืออากาเนะได้ไปอยู่ละส่วนสองสาวที่แยกกันก็คือสองคนนี้เลยอายาโมริกับ อ่า อะโนโนซุมิสองคนนี้ครับซึ่งเอาจริงแล้วถ้าดูสถิติแล้ว โนซุมิชนะมากกว่านะครับ เพราะว่าต้องพูดว่าจริงๆโนซุมิคือเป็นตัวเป็นตัวแม่ เป็นตัวแม่เป็น ระดับ world class เป็นระดับตัวท็อปของวงการแบดมาก่อนคือเป็นเคยเป็นมือหนึ่งของโลกเคยได้แชมป์อ่า แชมป์แชมป์โลกแล้วเคยแบบ ชนะมาหลายรายการแต่ว่าช่วงนี้เขาขาลงก็อายุมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขากำลังกลับมาแต่ไม่รู้ว่าแบบอายาซึ่งปีที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีจะจะโดนปาดตั๋ว Olympic หรือเปล่าก็สนุกนะนะครับก็รายการที่ไทยกลายเป็นหนึ่งรายการที่เป็นตัวแปรสำคัญ ในการที่จะ เป็นด่านสำคัญว่าใครจะได้ไป Olympic สลับหญิงเดี่ยวเนาะก็สนุกสนานตามเชียร์นะครับผม